โอเค สวัสดีครับ ก็เดี๋ยวอันนี้จะเป็นแกะกล่องเหมือนเดิมนะครับ ก็เดี๋ยวให้ดูก่อน อันนี้ก็ของจาก Reverse นะ จริงๆเห็นหน้าปกคลิปก็เหมือนเดิมแหละ ก็คงจะรู้อยู่แล้วนะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นตัวของเซตน้ำหอมกลิ่นตัวละครนะครับ โอเค ก็อันนี้ เปิดออกมาให้ดูก่อน bubble มา <coughs> หนาแน่นนะ รอบนี้จะไม่เหมือนกับคลิปที่แล้วถ้าใครดูไปแล้วหรือยังไม่ได้ดูก็ตามนะก็อันนี้ก็จะห่อ bubble แบบครอบตัวสินค้ามาเลย เดี๋ยวแกะมาทีละชิ้นแล้วกัน ของก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ ก็เป็น bubble คุมมาทั้งตัว ก็สินค้าก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร คือด้วยความที่มันต้องแพ็คขนาดนี้ เพราะว่าตัวสินค้ามันเป็นน้ำหอมนะ ขวดน้ำหอมก็ อาจจะต้องแพ็คหนาแน่นนิดนึง เดี๋ยวเราแกะของ Vertin ให้ดูกัน ก็อันนี้ Time Keeper นะครับ CastConfirmed ก็จะเป็นเซตน้ำหอมกลิ่นตัวละครนะครับ ก็ของที่เขาแถมมาด้วยกัน อันนี้คือไม่ได้อยู่ในเซตนะนะ ก็จะเป็นตัวของอันนี้ไม่แน่ใจ น่าจะเป็นโปสการ์ด something ส่วนอันนี้จะเป็น เอ่อ จะมีอันนี้ อันนี้เข้าใจว่าน่าจะเป็นแผ่นทดลองกลิ่นนะแล้วก็ เอ๊ะ ใช่ป่าวะ หรือเป็นสายให้คล้องอันนี้ก็ไม่รู้ แต่ว่ามันจะเอาไว้ทดลองกลิ่นนั่นแหละ ซึ่ง ซึ่งแต่ละอันลายก็จะไม่เหมือนกันนะ อันนี้ก็จะเป็นลาย Timekeeper หรือ Vertin นะครับ แล้วก็ เดี๋ยวเดี๋ยวผมแกะอันนี้ให้ดูแล้วกัน อ่ะ อันนี้ก็เป็นแบบนี้นะครับ ไม่ได้มี เอ่อกลิ่นหรืออะไรนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบนี้เลย ส่วนชิ้นนี้เนี่ยก็มันจะเป็นซีลสุญญากาศมาเลยนะครับ อันนี้คือข้างในไม่มีอากาศเลยนะ ก็ผมคิดว่ามันน่า มันน่าจะมีกลิ่นแหละ ดูกล่องชัดๆอีกทีหนึ่งนะครับ ก็จะประมาณนี้เลย ส่วนวิธีเปิด อ่ะ เราก็ตั้งไว้อย่างนี้นะครับ แล้วก็ มา ตัวกล่องก็ไม่ได้มีอะไรนะครับ อ่ะ ดูด้านหลัง ด้านหลังก็จะเป็นเขียนว่า Vertin นะครับ ด้านหน้าเป็น Timekeeper ของตัว Regulus ก็จะเหมือนของเอ่ออันรอบที่แล้วนะครับ ก็คืออันนึงมันจะเขียนเป็นชื่อตัวของอะไรนะ Pirate ดี เจ แล้วก็ อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นแผงแบบนี้นะครับ ก็อาจจะมุมมองมาอาจจะกว้างนิดนึงก็ขออภัยนะครับ อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นเปิดฝาเปิด เอ่อ เป็นแมกเนตเบาๆนะครับ ด้านบนแปะไม่ติด <laughs> ด้านล่างแปะติดนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราดู อ๋อ อันนี้มันจะคล้ายๆกับเขาเรียกว่าอะไรนะ มันจะเป็นกล่องเป็นคริสกล่องคริส Christmas calendar หรือสักอย่างนะที่เป็นว่าเปิดตามวัน แต่ว่าอันนี้มันน่าจะแค่คล้ายๆเฉยๆแต่ไม่ใช่หรอก โอ้ค่อนข้างแน่นนะอันนี้ ผมไม่แน่ใจว่าเขาใส่อะไร อ๋อ ใส่พวกของ โอเค เดี๋ยวผมหยิบออกมาทีละชิ้นแล้วกัน โอเค อันนี้ก็จะเป็นตัวเข็มกลัดนะครับ โอ้วัสดุดูค่อนข้างดีนะ เป็นลาย Vertin อาจจะมืดๆไปนิดนึงขออภัย อ่ะ ก็จะเป็นตัวของเข็มกลัดที่เป็นแนวตั้งกับแนวนอนนะครับ ก็สวยมากเลย ตัวตัวของจริงนี่สวยเลยนะ ความ metallic ของตัวพื้นผิวเนี่ยค่อนข้างดีเลย ก็คือแต่ละอันเนี่ยเขาก็จะมีเป็นเหมือนเอ่อกระดาษกันกระแทกแล้วกัน ถ้าจะเรียก อันนี้เป็นลูกเต๋านะครับ แต่ว่าเออมันมันไม่จะเรียกว่าลูกเต๋าก็ไม่น่าจะได้ เพราะมันมันไม่ได้ใช้เป็นลูกเต๋าอะนะ ไม่รู้ว่าจะไม่รู้ว่าคืออะไร อาจจะต้องไปหาคำอธิบายอีกทีหนึ่งแต่ว่าถามว่าจะใช้เป็นลูกเต๋าได้ไหมก็คงใช้ได้นะ แต่มันไม่ได้เป็นเลขอะก็เอาไว้สะสมอย่างเดียว ต่อไป อันนี้ก็จะเป็นพวงกุญแจนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวอะคริลิกเลยนะ เป็นพวงกุญแจ โอ้ ค่อนข้างสวยนะ เอาไปห้อยได้ ซึ่งแน่นอนว่าผมเก็บ อันนี้มันจะเป็น layer นะครับ ก็เป็นอะคริลิก layer ปกติ ส่วนอันนี้คือนี้มันจะเป็นจิ๊กซอว์อันนี้ผมไม่แน่ใจ ผมอาจจะต้องต่อให้ดูแยกหรือเปล่า อ่ะ ชิ้นนี้มันเป็นตัวอะคริลิกก็เอาไว้ต่อ ผมไม่แน่ใจว่าหน้าตาสุดท้ายจะเป็นยังไง อาจจะต้องต่อให้ดูทีหลัง เพราะว่าต่อให้ดูตอนนี้น่าจะยากไปนิดนึงนะครับ ก็เดี๋ยวลองดู อ่า อันนี้คือตัวแผ่นลองกลิ่นโอเค เพราะงั้นไอไอชิ้นที่มันแถมมาให้เนี่ย มันจะเป็นตัวแผ่นทดลองกลิ่นที่มีกลิ่นอยู่แล้ว ส่วนอันเนี้ยจะเป็นแผ่นทดลองกลิ่นที่เราต้องเอาของเราเนี่ยฉีดแล้วให้แบบ test เป็นตัว tester ให้คนอื่นดมอะไรเงี้ยนะครับ ก็จะเป็นลาย Vertin ส่วนอันนี้ไม่แน่ใจว่าคืออะไร แต่ว่าเป็นกระดาษนะครับ อาจจะต้องแกะให้ดูแล้วล่ะอันนี้ อันนี้นี่ค่อนข้าง no idea เลย ปึ๊บโอ้อะไรเนี่ย อ๋อ สุดท้ายมันน่าจะเป็นภาพอะไรสักอย่างไหม ไม่รู้ใช้ทำอะไรนะครับ <laughs> ยากจัง ไม่แน่ใจว่ามันคือใช้ทำอะไรนะครับ อาจจะต้องไปดูคำอธิบาย ซึ่งไม่ get ซึ่งผมคิดว่าของทั้งตัว Vertin แม่นี้ต้องบอกว่าของทุกตัวละครก็น่าจะคล้ายๆกันนะครับ อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูตัวไฮไลท์ key หลักนะครับ ก็คือตัวนี้ อ่ะ ด้านล่างยังมีของอยู่อีกนะครับ ก็อุ๊ยด้านล่างยังมีของอีกนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวของน้ำหอม อันนี้ไม่ใช่ว่ามันเลอะใช่ไหม ไม่ใช่มั้ง <laughs> อันนี้ไม่ไม่น่าจะใช่เลอะนะ น่าจะเป็นลายแบบเหมือนเป็นหยดฝนเม็ดฝนอะไรเงี้ยคือฝ้าแล้วก็มีเม็ดฝนไหลตามหน้าต่างอะไรเงี้ยนะครับก็นี้ก็จะเป็นขนาด สามสิบมิลลิลิตร ก็ต้องแกะออกมาให้ดูไหม ผมว่าไม่ต้องก็ได้มั้ง เพราะว่าเรา น่าจะไม่ได้เอาออกมาฉีดไว้ละ เพราะงั้นเดี๋ยวเราเก็บในสภาพนี้แล้วกัน เพราะผมไม่อยากตัดตัวนี้นะ ก็ประมาณนี้ ก็ดูผ่านดีไซน์อะไรเงี้ยก็โอเคเลยนะครับ ค่อนข้างดีเลย สวยงาม ส่วนจะได้ใช้ไหมก็อีกเรื่องหนึ่งเดี๋ยว ลองตัวทดลองก่อน ซึ่งผมก็ยังไม่ได้ลองเลย อ่ะ ทีนี้อีกสองสิ่งที่เขาแนบมาด้วยกัน อย่างแรกเลยนะครับ ก็คือตัวของชิกิชิ อันนี้จะเป็น กระดาษแข็งนะครับ สภาพดี ไม่ต้องงอเล่นแล้วกัน อันนี้คือสวยเลย อันนี้ลายเนี้ยก็จะเหมือนกับตัวแผ่นอะคริลิกที่ของตัวรอบที่แล้วที่ได้แยกมานะครับ ส่วนอันนี้ อ๋อ อันนี้น่าจะเป็น เอ่อ เหมือนเป็น passport something ผมว่ามันน่าจะเอาไว้ตั้งโชว์ ผมว่ามัน มันต้องมีวิธีพับอยู่แหละ อืม มันต้องมี มันต้องมีวิธีพับแหละ มันจะเอาไว้ ผมว่าเอาไว้โชว์ตัวน้ำหอมได้ อ่ะ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับตัว เอ่อ น้ำหอมทั้งหมดของที่ได้มานะครับ ก็ของจะมี ห้า ชิ้นนี้ แล้วก็น้ำหอม แล้วก็ตัวชิกิชินะครับ ก็เดี๋ยวเราแกะตัว Regulus ต่อ โอเค อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ เอ่อ Regulus นะครับ ผมแกะมาละ โอเค อันนี้ก็จะเป็นตัวของโปสการ์ดนะครับ ที่เหมือนของ Vertin เลย ที่เขาให้แยกมานะครับ ก็จะเป็นหน้าตาอย่างนี้ สวยนะ ตรงกลางเนี่ยเป็นเคลือบมัน อ๋อ จริงๆมันก็เคลือบมันหมดแหละ แต่ว่าเป็นจะนูนนูนนิดนึงหรือเปล่าวะ เอ่อ อ๋อไม่ ตรง ตรงด้านข้างเนี่ย พวก element ด้านข้างเนี่ยมันจะเป็นหยาบๆหน่อย แต่ว่า เอ่อ ตรงกลางเนี่ยตัวขวดน้ำหอมเนี่ยมันก็จะเป็นเคลือบมัน แล้วก็นี่ก็จะเป็นแผ่นทดลองกลิ่นนะครับ ก็จะเป็นหมวกดีเจ เป็นอะไรอย่างงี้ แผ่นเสียง อ่ะ ก็เป็น Regulus นะครับสำหรับอันนี้ตัวกล่องนะครับก็จะเป็นแบบนี้ A Pirate Radio ดี เจ นะครับอ่ะก็ CastConfirmed เหมือนกันก็จะเป็นลาย Regulus อ่ะนี่ก็เป็นหมวกเป็นแว่น Regulus เขียนว่า Regulus แล้วก็ตัวของแผ่นเสียงนะครับอ่ะโดย Blue Porsche นะครับ อ่ะก็แกะเหมือนกันนะครับ ปึ๊บเหมือนกัน แต่ว่าตัวของอันนี้ดูสนิทกว่านะ ตัวตรงเนี้ยปิดแน่นสนิทกว่า เดี๋ยวเราอ่ะรอบนี้เดี๋ยวเราดูตัวหลักก่อน ตัวแผ่นชิกิชิผมจะไม่ได้หยิบออกมาให้ดูแล้วกัน เพราะว่ามันจะคล้ายๆกับอันของรอบที่แล้วนะครับ ก็นี้ก็จะเป็นตัวลาย ก็อย่างที่ว่าไปมันก็จะเป็นเหมือนแบบหน้าต่างที่แบบขึ้นฝ้าอะไรเงี้ย แล้วก็จะมีเป็นหยดน้ำไหลนะครับ โอเค ก็ค่อนข้างสวยนะ ตัวขวดเนี่ยผมชอบมากกว่าตัวของ Vertin นิดนึงตรงที่สีมันก็เนี่ยเป็นสีแดงแล้วก็ข้างล่างเป็นสี น้ำเงินนะครับ สีฟ้าหรือสีฟ้าขุ่นๆ ฟ้าตุ่นๆหน่อย ก็เป็นสี Regulus นะครับ บอกจะไม่หยิบ หยิบออกมาแล้วกัน อ่า นี่นะครับ ก็จะเป็นตัวชิกิชิที่เป็นลาย Regulus ก็อย่างที่ว่าไปก็จะเหมือนกับตัวอะคริลิกของคลิปที่แล้วนะครับ ประมาณนี้ อันนี้ก็จะเหมือนกันนะครับ ก็จะเป็นตัวส่วนของเข็มกลัดที่เป็น อันนี้ก็คือแนวตั้งนะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นเข็มกลัดแนวนอนนะครับ อ่า มีความสวยก็เหมือนเดิมนะครับ อันนี้ก็เป็น metallic ที่ผมชอบเลย สวยดี แล้วอันนี้ก็จะเหมือนกันนะครับ ก็จะเป็นตัวของลูกเต๋าที่ผมว่า สีเดียวกันของ Vertin แหละ เดียวกันหรือเปล่าไม่รู้ แต่ก็ให้ว่าใกล้เคียงแล้วกัน จริงๆมันไม่ได้มี อืม ไม่ได้มีความต่างเลย ผมคิดว่าลายทุกอย่างเหมือนกัน ไม่ได้มีอะไรสื่อว่าเป็น Regulus เลยนะครับ คือเหมือนอันนี้จะวัสดุจะแพ็คมาดีกว่า <laughs> ในตัว packaging ของไออันเนี้ยตัวกล่องเนี่ย อ่ะ อันนี้ก็จะเป็น Regulus ก็จะเป็นอะไรเนี่ย เหมือนเดิมนะครับ ก็จะเป็นอะคริลิกที่เป็น layer ก็ Pirate Radio ดี เจ ตัว Regulus กระโดดโลดเต้นนะครับ ก็น่ารักตัวเขาเรียกว่าตัวคลิป หรือตัวที่เอาไปจะเอาไปห้อยเนี่ย ก็เหมือนกับของ Vertin นะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นผมว่าอันเนี้ยมันน่าจะเอาไปประกอบกับตัวที่เอาไว้จัดเรียงจัดวางของอะนะ อันนี้ก็จะเป็นอะคริลิกนะครับ ก็เป็นลายอูริโมของตัว Regulus นะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นที่แผ่นทดลองกลิ่นก็เหมือนอันเมื่อกี้ แต่ว่าจะเปลี่ยนจากลาย Timekeeper หรือตัว Vertin เนี่ยให้กลายเป็น Regulus แทนนะครับ อ่ะ Rock แล้วประเด็นคืออันนี้มันเป็นมือ Rock เลยนะ เนี่ย เห็นไหม Rock อ่ะ Rock ส่วนอันอันนี้ไม่ดูแล้วกัน เพราะว่าน่าจะเหมือนกัน ก็ใดๆก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับตัวเอ่อน้ำหอม เดี๋ยวผมหยิบของ Vertin มา คือของ Vertin เนี่ยก็จะดูแบบเรียบหรูนะครับ เพราะว่าเป็นสีเดียว ส่วนของ Regulus เนี่ยก็จะเป็นแบบวัยรุ่นหน่อย สองสี อ่า ก็ประมาณนี้ฮะ ส่วนเรื่องกลิ่นเนี่ยเดี๋ยวไม่รู้อาจจะลองเป็นคลิปหรืออาจจะแค่พิมพ์โพสต์ใน Facebook เฉยๆ เพราะว่ามันก็คงไม่ได้มีอะไรให้พูดเยอะนะครับ ก็เดี๋ยวแกะกล่องครั้งหน้าจะเป็นอะไรก็เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ เดี๋ยวมีอีกอย่างสองอย่างให้ดูนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ บ๊ายบาย